สำหรับบ้านเช่าหลังนี้นะคะ อยู่ที่หมู่บ้านสีวลีศรีนครินทร์ร่มเกล้าค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของนะคะ ยินดีต้อนรับคนต่างชาตินะคะ ชาวจีนได้นะคะ แล้วก็อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ พื้นที่ใช้สอย 137 ตารางเมตรค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็สามารถจอดรถในบ้านได้ 2 คันนะคะ โครงการนี้นะคะจะเป็นโครงการที่อยู่ใกล้กับถนนตัดใหม่ศรีนครินทร์ร่มเกล้านะคะ ใกล้โรงเรียนสารสาสน์วิเทศร่มเกล้านะคะ แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าสายสีส้มและสายสีชมพูค่ะ และนอกจากนี้นะคะ บรรยากาศของโครงการก็น่าอยู่มากๆเลยค่ะ มีคลับเฮาส์สไตล์ Cottage มีสระว่ายน้ำระบบเกลือ มีสระว่ายน้ำเด็กนะคะ มีฟิตเนส มีสวนพักผ่อน มีสนามเด็กเล่นนะคะ มีกล้องวงจรปิด CCTV และรปภ.ดูแล 24 ชั่วโมงค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ หรือหาเช่าบ้านเดี่ยวนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ บ้านหลังนี้ให้เช่าในราคา 39,000 บาทค่ะ รับคนต่างชาตินะคะ คนจีนก็ต้อนรับนะคะ แล้วก็อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามนัดดูได้นะคะ โบยินดีให้บริการพาชม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ